ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางเชียงใหม่นะครับจัดเตรียมงานที่วัดศรีสุพรรณเชียงใหม่เตรียมจัดงาน จุ๋มสลีปีใหม่เมืองไหว้สาปารมีครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามของล้านนาในอดีตครับ ที่ลานพระวิหารศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับพระครูพิทักษ์สุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณร่วมกับนายภพธรนิยมกูลหัวหน้างานส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมเทศบาลนครเชียงใหม่ พ่อครูดิเรกสิทธิการครูภูมิปัญญาเครื่องเงินและนายพงษ์ดนัยอะมังประธานจัดงานนะครับที่จัดงานกิจกรรมจุ๋มสลีปีใหม่เมืองไหว้สาปารมีครับวัดศรีสุพรรณโดยแถลงจัดงานประเพณีสงกรานต์ของชาวเหนือหรือชาวล้านนาระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 เมษายนปีนี้ครับเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองครับให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมของบรรพชนในอดีตครับ
คุณผู้ชมครับในงานจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบล้านนาในอดีตทั้งประเพณีปักตุงก่อเจดีย์ทรายส่งน้ำพระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลพิธีแห่อัญเชิญน้ำสงและผ้าห่มพระเจดีย์งานสมโภชแสงเทียนเล่าขานตำนานการสร้างบ้านแปลงเมืองตอน 522 ขวบปีสลีศรีสุพรรณอารามพิธีบวงสรวงไหว้สาปารมีเปิดดวงมหาเศรษฐีพันล้านพิธีบวงสรวงเสื้อวัดและพิธีบวงสรวงพญาสัตนานาคราชและพิธีไหว้ครูสลาล้านนาชมความวิจิตรงดงามของพระอุโบสถเงินหลังแรกของโลกเขาครอบรรยากาศปีใหม่เมืองที่ประดับตกแต่งช่อตุงมีกาดมั่วครัวเงินชุมชนวัดศรีสุพรรณครับและบรรยากาศปีใหม่เมืองอันเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาในอดีตแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่ดำรงไว้ซึ่งจารีตวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและในงานแถลงข่าวยังมีการประกวดเทพีและเทพบุตรศรีสุพรรณแต่การคัดเลือกนะครับใช้วิธีการเสี่ยงทายในการจับไม้สั้นไม้ยาวครับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเทพีศรีสุพรรณได้แก่นางสาวธนพัฒน์ธนคำส่วนเทพบุตรศรีสุพรรณได้แก่นายธนพลมณีทองครับ